ครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟซี หล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีช่อง ทรงชาแนล แอดมินทรงชาแนล ครับ ยังเดินอยู่ พาพี่น้องชมป่า พาพี่น้องชมป่า มันเป็นหยัง มันคือบ่งอกนี่นะ เมา เป็นก็ฝนมันตกบ่อยบ่พี่น้อง <laughs> ฝนมันตกบ่อยมันเลยยอบบ่ <laughs> ว่าหาไปนะครับ เหนือฝนตกบ่อยๆ เดี๋ยวก็งอก โอ้ย นั่นพี่น้อง นั่น เห็นบ่นี่ เจอแล้วดอกแรก ดอกแหกหมานนี่ เอ้ย คุณนะ ครับ โอ้ กำลังเริ่มเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเห็ดแป้งพี่น้องเอ้ย เป็นเห็ดแป้ง เห็ดแป้ง เห็ดแป้ง มีหมู่บ่เห็ดแป้ง มีหมู่บ่ มีหมู่บ่ เสียงคนเข้ามาแล้วเด้บัดนี้ มีหมู่บ่ล่ะ มีหมู่บ่ คืองอกดอกเดียว หาหมู่พี่น้อง <laughs> โอ้ย พุ้น กระรอก กระรอก จะลงมาซอยหาเห็ดบ่ จะลงมาซอยหาเห็ดบ่ กระรอก กระรอก พุ้น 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 โอ้ย ยุง มีคนเข้ามาหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เริ่มมีคนเข้ามาสี่ห้าคนแล้ว แสดงว่ามันเริ่มงอกแล้ว แต่ว่ามันจะห่างเนาะ เริ่มงอกแต่ว่ามันจะห่างหน่อยนึง เป็นป่าชุมชนที่อยู่ใกล้บ้านครับ อยู่ใกล้บ้านคนก็เลยหาเวลามา แป๊บๆ มาเดิน อู้ นี่ดิพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็ด โอ้ เห็ดหน้าอ่อน คือ ใส่ละหมู่ นี่บ่หมู่ โอ้ย งอกดอกเดียวซั่น บ่มีหมู่เลย โอ้ นี่เด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ หมู่ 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 โอ้ คือ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ โอ้ สิพอได้แกงอยู่ตัวซั่น งอกอยู่แถวนี้บ่ เดินเร็วก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แดดมันแยงตา เดินเร็วก็บ่เห็น เห็ดหน้าอ่อนต้น ค่อยหา ค่อยหาพี่น้อง หามีหมู่ หามีหมู่อีก เดินเร็วบ่ได้ตัวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันกำลังโผล่ มันกำลังเลย ยังบ่พ้นดิน ยังบ่พ้นดินดี เบิ่งยากนิดนึง ดี เบิ่งยากนิดนึง มันยังบ่พ้นดิน เป็นเห็ดหน้าอ่อน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนล ไว้ด้วยเลยครับเด้อ สวัสดีครับ